ดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกุลพร จันทร์แจ่มศรี เลขที่สอง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาอธิบายแบบจำลองเซลล์สัตว์ค่ะ เซลล์คือหน่วยย่อยพื้นฐานที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต สำหรับในเซลล์สัตว์ มีส่วนประกอบต่างๆ ดังนี้ เซลล์สัตว์เป็นส่วนที่เล็กที่สุดของสัตว์ ซึ่งภายในเซลล์ประกอบด้วยออร์แกเนลล์ต่างๆ หนึ่ง เยื่อหุ้มเซลล์ สอง ไซโทพลาซึม สาม นิวเคลียส สี่ นิวคลีโอลัส ห้า ไรโบโซม หก ไลโซโซม เจ็ด ไมโทคอนเดรีย แปด แวคิวโอล เก้า รางแหเอนโดพลาซึม สิบ กอลจิคอมเพล็กซ์ ขอบคุณค่ะ